ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับผม ผมมีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับผม มาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ องค์นี้เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ นี่นะครับอ่าลงกล้องไปนะครับ นี่กระแสเนื้อก็จะเหลืองอมเขียวนะครับอ่าตามซอกอ่าซอกริ้วจีวร ซอกแขน ซอกมือ ซอกขา ก็จะมีคราบความเก่าให้เห็นเห็นนะครับผมนี่เลยนะครับอ่าองค์นี้เบ้าแตกนะครับอ่าแตกตรงตรงหน้าแข้งนะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับนี่นะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้อ่าเบ้าดินเขาแตกนะครับ เนี่ยเบ้าหุ่นเทียนเนี่ยแตกเนี่ยทำให้พิจารณาง่ายเลยนะครับผมองค์นี้ อ่าพระผิวหิ่งๆเลยนะครับ หน้าตาจมูกปากติดคมชัดนะครับอ่าใบหู อ่า ดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับ อ่านี่นะครับด้านข้างริ้วจีวร เข่า อ่า นี่นะครับกระแสเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอ่าด้านหลังก็มีเบ้าแตกนิดหน่อยนะครับอ่าทำให้พิจารณาง่ายนะครับอ่า มีเม็ดผดเม็ดไฟขึ้นนี่นะครับ อ่าสไตล์พระหล่อโบราณถ้าเกิดมีแบบนี้ก็ทำให้พิจารณาง่ายขึ้นเลยนะครับผม อ่าสำหรับองค์นี้พิจารณาง่ายเลยนะครับผมองค์นี้ อ่าสวยนะครับสวย เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เออดูหล่อช่อนะครับหล่อช่อแทงตะไบแต่องค์นี้เขาเก็บตะไบไม่หมดนะครับนี่ทำให้เห็นช่อขึ้นมาเห็นให้เป็นเห็นเนื้อเกินเกินเลยนะครับองค์นี้ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม นี่นะครับกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับผมผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่าผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะครับผม อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับเรามาถึง เจ็ดสิบสอง อี พี แล้วนะครับฝากกราบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามนะครับติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมอ่าผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผม อ่าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าครับแค่เข้ามารับชมเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามน้องก็ดีใจแล้วนะครับผมอ่า ครับขอบพระคุณมากๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะครับ อ่า ดูเลยนะครับ อ่า รับประกันพระตรงปกนะครับผม รับประกันพระตรงปก อ่า ผมจะส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ จัดส่งไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือโอนก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นครับ รับประกันพระส่งถึงมือท่านแน่นอนนะครับผม นี่ดูด้านข้างนี้นะครับ เห็นความมันความเก่า มันครับ ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับ ทุกวันนี้พระหายากครับผม พระหายาก พระพยายามจะหาพระให้ได้ลงทุกวันนะ บางวันก็ไม่มีมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ อ่า ตรงนี้สวยนะครับ อ่า ปากติดติ่งไฟนิดๆนะครับ อ่า ที่ตาก็มีนะครับผม อ่า แบบนี้ในมือซ้อนชัดเจนเลยนะครับ อ่า เส้นมือซ้อนทำให้เห็นชัดเจนเลย นี่นะครับ อ่า ดูฟอร์มโดยรวมนะครับ นี่ฟอร์มโดยรวมดูด้านหน้านะครับ ด้านข้างเป็นไงครับ พระสมส่วนนะครับ นี่ดูเศียร เศียรสวยนะครับ กลมมนสวย อ่า ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง อ่า ก้นนะครับ พระฟอร์มสวยนะครับ พระฟอร์มสวย อ่า รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ อ่า องค์จะไม่ค่อยใหญ่นะครับ อ่า องค์กำลังน่ารักครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ นี่นะครับ องค์นี้พิจารณาง่ายเลยครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม นี่นะครับ อ่า สำหรับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะครับผม อ่า ผมก็ขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ไว้พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ